EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ละลาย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  ลองตามตาอู
สำหรับผมละลายก็คือ ละลาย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 
ละลาย โอ้โหวัยรุ่น ไม่ใช่วัยรุ่น90ด้วยนะ อันนั้นจะ2000แล้ว
ครับ
แต่โหซาซ่า
ซาซ่า
กูแล้วเด็กๆอยากเป็นเกิร์ลกรุ๊ปหรือชอบเกิร์ลกรุ๊ป
<laughs> ชอบชอบซาซ่า
ใช่ป่ะเพราะว่ามันมี
อืม
บางทีเรามองซาซ่าเป็นไอดอลเพราะเราอยากเป็นเขาก็ได้
อืมอืม
หรืออุ๊ยน่ารักจังเลยการรวมตัวของเด็กผู้หญิง3คนอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะ
ใช่ ใช่ ใช่
สืบเนื่องมาพอโตมาก็เลยชอบ BNK เริ่มจากปริมาณที่3ก่อน
<laughs> เลือกสามคนก่อน
ตอนเด็กๆก็ชอบ Hot Pepper Singer
โอ้โหสองคน
2 ดอกไม้ป่า
อืม
เราชอบตามพ่อแม่นะ
ครับ
2ก่อนแล้วพอมา3เนี่ยแม่สาวสาวๆ
อืม
แล้วมาซาซ่า
ซาซ่า
แล้วก็ลด2บ้างมาเป็น TK
อืมใช่แล้วคิงดอมใช่
เป็น H เป็นอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆสลับไปสลับมาเกอร์ลี่เบอรี่เป็น4แล้ว
อืม ครับ อืม
ไปเรื่อยๆเป็น แก๊งของน้องแคทอ่ะ5คนอ่ะ
อ่า2002
2002อ่ะทวีคูณไปเรื่อย
อืม ครับ
มันไม่จบไม่สิ้นจนสุดท้ายกี่คนนะ
BNK
นับไปสิ
นับไม่ถ้วนแล้วตอนนี้
โอ้โหกี่รุ่นแคทไปบ้างอะไรไปบ้างเยอะกันหมดเลยทีเดียวนะคะก็เรียกได้ว่ามันเราก็เติบโตมากับความหลากหลายอ่ะที่แตกต่างกันนะคะก็เพลิดเพลินกันไปดีนะคะเพลงหนึ่งเพลงมันคุยได้ยังเยอะ
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
มันเรื่องหนึ่งเรื่องมันผ่านประสบการณ์ของคนหลายๆคนมันก็หลายๆมุมนะคะสวัสดีคุณผู้ฟังนะคะชาว
จริงจริง
EFM ของเราในวันนี้วันพฤหัสที่10 เมษายนนะคะก็เราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับค้างเจมีไนน์ต่อกันที่ขอโทษที่ติดต่อไปทำไมเราต้องขอโทษเพราะมันเป็นมารยาทใช่ไหม
ครับ
เนี่ยมีคนจะขอเบอร์คน
อืม
เรายังจะต้องไปบอกคนที่ถูกขอเจ้าของ contact เลยว่า
ใช่ใช่ อืม อืม
ขออนุญาตได้ไหมมีคนจะขอเบอร์นะถูกป่ะ
อืม ครับ
มันเป็นมารยาทที่ถูกควรนะ
ถูก
เพราะว่าเจ้าตัวเขา ไม่ใช่อ่ะ
อืม
คือไม่ใช่เราจะไปคิดเองเออเองว่าเขาคงโอเคแหละ
เขา เออไม่เป็นไรหรอกงั้นอืม
คนที่ขอ แล้วมันเป็นเรื่องงาน
อืม
ให้เขามีโอกาสได้เลือกค่ะถูกไหม
ใช่ครับ
การให้อะไรที่เป็น personal ส่วนตัวของคนอ่ะมันต้องให้โอกาสเขาตอบรับและปฏิเสธนะ
อืม ครับ
แล้วเราไม่มีสิทธิ์โกรธด้วย
ใช่
ถูกป่ะ
ถูกครับ
เรื่องมันก็แค่นั้นนะคะขอโทษที่ติดต่อไปต่อที่เธอคือกาแฟในตอนเช้าเพิ่งอ่านเจอ
ว่า
ก็อ่านเจอไปเรื่อยอ่ะหนึ่งกาแฟที่กินควรจะหลังตื่นนอนชั่วโมงครึ่ง
โอ้โฮ
ทนไม่ได้อ่ะ ยิ่งกว่าลงแดงอีก
ตั้งเวลาเหรอ
คือเขาบอกว่าถ้าเรากินเร็ว
อืม
มันจะดีดในเวลาที่จริงๆแล้วร่างกายเรามีสารในพวกนี้อยู่แล้ว
อ๋ออยู่แล้ว
แล้วพอเข้าไปมันไม่มีประโยชน์อดทนนะพวกเราอย่างเงี้ยเหรอ
อืม อืม ก็ให้ไปอาบน้ำทำแต่งอย่างอื่นก่อน
หรือว่าถ้าหาอย่างอื่นรองท้องก็จะเป็นพวกโปรตีนไข่อย่างเงี้ยนะผักผลไม้อะไรก็ว่าไปใช่ไหม
อืม แล้วค่อยไปตบท้ายด้วยกาแฟอืม
อดทนนะพวกเรา ทนไม่ได้อะดิ
อืม
วันก่อนกินกาแฟตอน 4 ทุ่ม
อื อือฮึ
เป็นไง
มันแล้วแต่คนด้วยมั้งเพราะว่าบางคน
ย่อยไม่ได้
อืม
ปะ
ใช่
เธอคือกาแฟของฉันทุกตอน
ครับ
เพราะฉันเป็นคนชอบกินกาแฟ
ถูกต้อง
ฉันจะกินกาแฟตอนไหนก็เรื่องของฉัน
อืม อือฮึ
ปัญหาคือฉันกินกาแฟกับอะไรดีกว่า
อืม
ถ้า4 ทุ่มฉันกินกาแฟกับปังโก
โอ้โฮแย่เลย
นั่นคือปัญหาละเพราะว่าพอท้องอืดขึ้นมาเรื่องยาว
ครับ อือฮึ ครับ
แล้วต้องระวังกรดไหลย้อน
ใช่เลย
แล้วกรดไหลย้อนนะไปอ่านดีๆ บางทีถึงจุดหนึ่งที่มันถ้ามันเป็นหนักๆเนี่ยมันนำไปสู่มะเร็งใช่ไหม
ใช่ๆมะเร็งหลอดอาหารอืม
หลอดอาหาร เฮ้ยว่าฟังไม่ใช่เรื่องพูดเล่น
อืม
คือทรมานนอนไม่หลับปวดแสบปวดร้อนนี่ก็เรื่องนึงแต่บางทีมันไปเลยเถิดเลยนะ เราพูดกันไม่ได้เนี่ยเธอคือกาแฟในตอนเช้าแล้วจบเรื่องมะเร็งได้ไงก่อน
<chuckles>
ใช่ป่ะ
ครับ
เราก็ไปเรื่อยคนไทยใช่ไหม
คนไทยไปเรื่อยครับ
ไปเรื่อยแล้วเราอะตัวไปเรื่อยเลย
อืม
จนเขาบอกว่าเผาๆหน่อยนะคะต่อกันที่กระทันหันนะคะเสือสิ้นลายและปิดท้ายกันที่ละลายของต้าอูบ่าย 3 โมงกับอีก35 นาทีวันที่อ้อมเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ฟังเราอยู่สดๆตอนนี้อาจจะจำนวนลดลง
ครับ
ไม่ใช่ว่าเกลียดกัน
อืม
แต่แพ็คกระเป๋าแล้วนะ
ถูกๆ
เริ่มเดินทางเพราะหลายคนที่จะไปต่างจังหวัดเริ่มรู้สึกว่าฉันจะไม่รอคืนวันศุกร์
อืม
เพราะไม่งั้นฉันจะมิตรภาพหนาแน่น
โอ้โฮสุด
ฉันรับไม่ไหวกับมิตรภาพที่แน่นหนาเหลือเกิน
ๆครับ
ฉันจะไปตั้งแต่เย็นนี้คุณว่ามีคนไปเย็นนี้ไหม
ครับ ผมว่ามี
คุณว่ามีป่ะ
มี
คุณว่ามีฮะแต่พรุ่งนี้เย็นน่ะ
อืม น่าจะเยอะ
อย่าได้เอารถออกจากบ้าน
น่าจะเยอะ
ขึ้นรถไฟฟ้า
อืม
เพราะว่าน่าจะแดงเอือก
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
อืม
แต่คนที่เล็งไว้ว่าจะยังไม่ออกวันนี้มีนะและกะออกวันจันทร์สวน ถูกไหมเพราะว่าเขาเล่นสงกรานต์กันน่าจะเล่นตั้งแต่วันศุกร์ไอ้วันเสาร์อ่ะ
ครับ วันเสาร์ใช่
12น่าจะเริ่มแล้ว
อืม
เพราะสงกรานต์ไม่ได้เกี่ยวกับวันที่ 13อยากเล่นน้ำมันเริ่มตั้งแต่12ป่ะ
อืม ใช่ ถูก
13กำลังกึ่มๆอย่ายิงปืนขึ้นฟ้าเป็นพอแล้วก็ตบท้ายที่14แล้วก็เฉลี่ยกันเดินทางกลับแต่ถ้าหลายคนเดินทางต่างประเทศก็อาจจะเริ่มกันศุกร์กลางคืน
ใช่ๆ ใช่ครับ
ศุกร์เช้าก็แล้วแต่ก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะถ้าเกิดว่ายังไงที่ไหนที่มี Wi-Fi หรือคุณมีสัญญาณมีเราอยู่ทุกที่ค่ะเรามีแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินถูกไหมคะ
ใช่ครับ
คุณฟังไปทุก1 นาทีมันก็ขึ้น
ครับ
คะแนนมันก็มีคุณมีโอกาส redeem ของรางวัลนู่นนี่นั่นป่ะ
ถูกต้องๆ
เต็มไปหมดเพราะฉะนั้นนะคะก็ติดสอยห้อยตามกันไปนะคะเอาเราติดประคุณไปด้วย คำถามวันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ
ถามกง
ว่า
ข้อศอก หัวเข่า
อืม
ฝ่าเท้าคุณก็ไม่ได้จะให้คุณยกเท้าให้อ้อมดูนะ
ครับ ครับๆครับ
ไม่อยากเห็นโอเคไหม คุณก็ยกกันเองในที่แบบสมควร
ใช่ๆ
คุณคิดว่าข้อศอก ข้อหัวเข่า
อือฮึ
ฝ่าเท้าของคุณอะสีอะไร
ครับ
สีเข้ม กว่าผิว
อืม
สีอ่อนกว่าผิว
อืม
หรือเป็นขุยๆเป็นสีเทาๆขาวๆ
อืม
ถูกไหม
ครับผม
ฝ่าเท้าเป็นสีอะไรฝ่าเท้ามันมีได้หลายสีปะ
ใช่ครับ
มันมีก็ขาวซีดๆชมพูเรื่อๆ
อืม อืม
ฝ่าเท้านี่มีหลายสีนะชมพูเรื่อๆ
ครับ อืม
ขาวซีดๆอมม่วงๆหน่อย
อืม อืม
หรือออกไปเฉดเหลือง
อืม
หรือออกแบบแดงแฟบอย่างเงี้ย
อืม
คุณผู้ฟังไม่ต้องไป search อะไรทั้งนั้น เช็คร่างกายของตัวเองไม่ต้องไปสนใจ Google เลย
อืม
อีไรเอ่ย ช่างอะไรเวลานอนเสียงดัง เฉลย ช่างกล